สวัสดี สถานีผีหลอกขอเสนอ อี พี ยี่สิบสาม อาถรรพ์ผ้าห่อศพ วิญญาณที่ยังต้องชดใช้กรรม เหตุเกิดที่วัดแห่งหนึ่งที่ชายแดนภาคใต้ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสามปีที่ผ่านมา ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมตกงาน และมีปัญหาชีวิตหลายๆอย่างเข้ามาพร้อมๆกัน เดิมทีผมเคยเปิดร้านอาหารอยู่ที่กรุงเทพ แต่ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ทำให้ร้านอาหารของผมเจ๊ง และปิดตัวลงอย่างไม่มีกำหนด ผมเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แม่จึงแนะนำว่าแทนที่จะไปหาหมอจิตเวช ให้ลองไปเข้าวัดเข้าวาดู เพื่อจะช่วยให้อะไรๆมันดีขึ้นมาบ้าง ผมจึงลองค้นหาวัดเพื่อจะลองไปสงบจิตสงบใจดู จนกระทั่งไปเจอวัดอยู่แห่งหนึ่ง จากข้อมูลบอกว่าเมื่อก่อนวัดนี้เป็นวัดของไทยมาก่อน แต่ตอนนี้อยู่ในเขตมาเลเซีย เป็นวัดเก่าตั้งอยู่ติดกับชายแดนเลย ด้วยความบังเอิญที่ผมมีเพื่อนอยู่ที่หาดใหญ่พอดี จึงโทรไปถามมันว่ารู้จักวัดนี้ไหม เพื่อนก็บอกว่า เออ เอ็งไปวัดนี้แหละ ข้ารู้จักกับเจ้าอาวาสที่นั่น ท่านเป็นคนหาดใหญ่ ลองนั่งเครื่องไปดู วันรุ่งขึ้นผมเดินทางมาถึงบ้านเพื่อนที่หาดใหญ่ และกว่าจะเดินทางข้ามฟากไปถึงวัดก็ประมาณห้าโมงเย็นแล้ว ที่นั่นค่อนข้างจะค่ำเร็วมาก วัดแห่งนี้เป็นวัดป่า มีภูเขาลูกใหญ่ลูกหนึ่งมีศาลาเล็กๆอยู่หน้าภูเขา มีธรรมชาติล้อมรอบ มีลิงและสิงสาราสัตว์หลายชนิด นอกจากนี้รอบวัดยังล้อมรอบไปด้วยชุมชนมุสลิมเล็กๆ ภายในวัดจะมีพระอยู่ประมาณห้ารูป คือท่านเจ้าอาวาสหลวงตา พระจีนหนึ่งรูป พระไทยหนึ่งรูป และเณรอีกหนึ่งรูป ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติอยู่แล้วด้วย ทำให้รู้สึกว่าชอบวัดนี้ ประกอบกับเวลานั้นผมเป็นคนเดียวที่มาปฏิบัติธรรม ถือศีลนุ่งขาวห่มขาวที่วัดด้วย พอผมเข้าไปในวัด ท่านเจ้าอาวาสก็ออกมาต้อนรับอย่างดี พร้อมกับทักทายและบอกว่า มีคนโทรมาบอกแล้วว่าโยมจะมา อาตมาจัดเตรียมห้องพักไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ผมเดินตามเจ้าอาวาสเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง มันเป็นห้องเล็กๆ ภายในห้องมีเตียงแบบง่ายๆ ซึ่งที่เตียงนั้นเหมือนมีรอยไหม้นิดหนึ่งด้วย ผนังทำจากไม้ฝาแบบง่ายๆ มองออกไปนอกหน้าต่างข้างหลังห้องที่ผมนอน จะเป็นภูเขาที่มีถ้ำเข้าไปและมีน้ำขัง ในถ้ำมีพวกลิงเต็มไปหมด ผมกวาดสายตาดูรอบห้องแป๊บหนึ่งแล้วสังเกตเห็นว่ามันมีลวดลายไทยสีทองติดอยู่ที่ผนังห้อง ผมถึงกับสตันไปเลยเพราะฝาผนังห้องทั้งหมดมันทำมาจากฝาโลงศพนั่นเอง ผมไม่รู้หรอกนะว่าเขาเอามาจากไหนกันแต่ที่น่าแปลกก็เพราะบริเวณนี้เป็นชุมชนอิสลามหมดเลย จึงเป็นเรื่องยากมากที่จะมีคนมาบริจาคโลงอะไรแถวนี้ ส่วนคนที่นับถือศาสนาพุทธก็มีเพียงแค่กลุ่มเล็กๆคือเป็นคนไทยเก่าแก่ในสมัยก่อน แต่ก็พูดภาษามาลายูกันเป็นส่วนใหญ่ จะทำยังไงได้ล่ะเรามาถือศีลท่านเจ้าอาวาสก็ให้มานอนตรงไหนก็ต้องนอนตรงนั้น และอีกอย่างผมก็เป็นคนที่ไม่กลัวผีดังนั้นจึงไม่ใช่ปัญหาสำหรับผม ผมเก็บเสื้อผ้าวางสัมภาระเอาไว้แล้วไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็กลับเข้าห้องเตรียมตัวจะพักผ่อนไหว้พระสวดมนต์และเข้านอน พอเข้าห้องมานอนได้สักพักด้วยความเพลียเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ผมก็เริ่มง่วงและเคลิ้มหลับไปในที่สุด นอนไปได้สักพักตอนนั้นเวลาประมาณตีสองเห็นจะได้ผมรู้สึกหนาวผิดปกติหรืออาจจะเป็นเพราะว่าสถานที่ที่ผมอยู่นั้นอยู่ติดกับทิวเขา แต่มันก็ไม่น่าจะหนาวมากขนาดนี้เพราะอยู่ในช่วงปลายฤดูฝน ผมคลำหาผ้าห่มบางๆที่ท่านเจ้าอาวาสได้เตรียมเอาไว้ให้แต่คลำหาเท่าไหร่ผมก็หาไม่เจอ และแล้วผมก็รู้สึกว่าเตียงมันยุบยั่วพิกลเหมือนมีบางสิ่งก้าวขึ้นมาบนเตียง ผมจึงเหลือบไปดูปรากฏเห็นเป็นร่างเงาดำๆตัวสูงๆของใครก็ไม่รู้ ขึ้นมาอยู่บนเตียง ร่างนั้นค่อยๆยื่นมือมาข้างหนึ่งหยิบผ้าสีขาวขึ้นมาห่มให้ผม ผมรู้สึกอุ่นขึ้นมานิดหนึ่ง ในใจรู้สึกขอบคุณเขาแต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าใครกันมาห่มผ้าให้ ตอนนั้นคิดว่าหรือจะเป็นท่านเจ้าอาวาสแต่ยังนึกสงสัยอยู่ในใจว่าแล้วท่านจะออกมาทำไม ในเมื่อท่านจำวัดอยู่หรือว่าที่นี่จะมีเด็กวัดซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือก่อนนอนผมได้ล็อกประตูห้องไว้แล้วนี่นะแล้วใครจะเข้ามาได้ ตอนนั้นไม่ได้กลัวแต่สงสัยมากกว่าก็เลยแหงนหน้ามองเพ่งสายตาผ่านความมืดไปที่ร่างนั้นอีกครั้ง ชัดเลยครับภาพที่ผมเห็นคือผู้ชายหน้าซีดๆผิวเข้มๆคล้ายกับคนใต้บ้านเราจมูกโด่งขอบตาคล้ำปากดำ เขากำลังยิ้มแสยะให้ผม แถมที่คางยังมีน้ำหยดติ๋งติ๋งไหลลงมาใส่หน้าผมด้วย ผมได้แต่นอนตัวแข็งขยับตัวไม่ได้แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า หนาวเหรอ พร้อมกับดึงผ้าขึ้นมาห่มให้ผมจนถึงอก แล้วผมก็มองลงไปที่ผ้าแล้วลองดมกลิ่นดู คุณพระช่วยกลิ่นผ้ามันเหม็นมากเหม็นเหมือนซากศพไม่มีผิด พอลองพินิจพิจารณาดูว่ามันคือผ้าอะไร ทำไมมีคราบเหลืองๆเปื้อนเต็มไปหมดชัดเลยว่ามันเป็นผ้าห่อศพ ผมเริ่มรู้สึกผะอืดผะอม ทำไมถึงรู้นะเหรอก็เพราะผมเคยทำงานกู้ภัยมาก่อนนะสิ ผมจึงเริ่มมั่นใจแล้วว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นไม่น่าจะใช่คนแน่ๆ ผมพยายามขยับตัวแต่ก็ทำไม่ได้ได้แต่จ้องมองดูหน้าเขาอยู่อย่างนั้น แต่ในความโชคร้ายยังมีความโชคดี เม้งเวลาตีสี่เสียงระฆังของวัดได้ช่วยผมไว้ พอผมหลุดจากภวังค์เท่านั้นแหละผมรีบกลิ้งตัวม้วนลงจากเตียงคว้าประตูได้ปลดล็อกไม้ขัดประตูแล้วก็รีบวิ่งไปหาท่านเจ้าอาวาสเลย ซึ่งจังหวะที่กำลังวิ่งออกมาผมยังหันหลังกลับไปดูปรากฏว่ายังเห็นชายคนนั้นที่กำลังสอดส่ายสายตามองตามผมตลอด พอผมวิ่งมาถึงกุฏิท่านเจ้าอาวาสก็เคาะประตูปังปังปังเสียงดังลั่นไปหมด สักพักท่านก็เปิดประตูออกมาพร้อมชุดที่ใช้เตรียมตัวออกบิณฑบาต พอท่านเห็นผมเหมือนท่านจะรู้ได้ทันที ท่านถามผมว่าเจออีกแล้วเหรอโยม ผมรีบบอกท่านเจ้าอาวาสว่ารู้ได้ยังไงว่าผมเจออะไรครับ ท่านเจ้าอาวาสตอบว่าอ๋อโยมคนที่เจอเขาชื่อศักดิ์โยมลองกลับไปดูรูปในห้องที่อยู่ตรงหัวเตียงโยมดูสิ รูปเล็กๆอ่ะ ดูซิว่าใช่คนนั้นไหม ผมจึงรีบตอบท่านเจ้าอาวาสกลับไปอย่างไวเลยว่านิมนต์ท่านตามผมไปด้วยได้ไหมครับ ผมไม่ไหวผมกลัว ท่านเจ้าอาวาสก็ถามผมว่ากลัวเหรอพร้อมกับล้วงมือลงไปในย่ามแล้วหยิบสร้อยเหรียญพระออกมาพร้อมกับยื่นให้ผม ถ้ากลัวก็รับไปห้อยเอาไว้นะโยมเขาจะได้ไม่ออกมากวนอีกผมรีบรับพระจากท่านเจ้าอาวาสมาคล้องคอทันที แล้วผมก็เดินนำหน้าท่านเจ้าอาวาสไปที่กุฏิที่ผมพักเมื่อเดินมาถึงห้องผมรีบไปดูรูปที่ท่านเจ้าอาวาสบอกเลยปรากฏว่าเป็นรูปของชายคนเดียวกันกับคนที่ผมเห็นเมื่อคืนนี้เป๊ะเลย ท่านเจ้าอาวาสท่านเลยเล่าให้ฟังว่าคนในรูปเขาชื่อศักดิ์เขาเป็นเกย์เขาทำธุรกิจสนามกอล์ฟที่ใหญ่ที่สุดในหาดใหญ่แต่ด้วยพิษเศรษฐกิจทำให้เขาเจ๊งหมดตัว เขาก็เลยมาถือศีลที่วัดนี้เหมือนกับโยมนี่แหละมาคนเดียวเหมือนโยมเลย ท่านเจ้าอาวาสเล่าต่ออีกว่าแต่โยมศักดิ์เขาติดโรค เอช ไอ วี มาด้วย พอรู้ว่าตัวเองติดโรคจึงยิ่งรู้สึกตรอมใจหายหน้าหายตาไปหลายวันพระในวัดก็ช่วยกันตามหาจนไปพบว่าเสียชีวิตอยู่ในถ้ำในสภาพศพหน้าคว่ำลงไปในน้ำขัง ก่อนหน้านี้ใครที่ตามมาถือศีลที่วัดแห่งนี้ถ้าเป็นผู้ชายรูปร่างหน้าตาดีหน่อย แล้วเขารู้สึกถูกชะตาด้วยก็จะออกมาปรากฏตัวทักทายแบบนี้แหละ พอฟังท่านเจ้าอาวาสเล่าถึงกับขนหัวลุกไปหมดเลย เรื่องยังไม่จบครับพอเช้าวันรุ่งขึ้นตอนที่ผมตื่นขึ้นมาทำวัดเช้าที่ศาลาในศาลาเวลานั้นก็จะมีหลวงตาหลวงพี่เณรและพระจีนอีกรูปหนึ่ง ระหว่างกำลังเริ่มสวดมนต์ทำวัดอยู่นั้นผมได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเหยียบใบไม้อยู่ที่รอบศาลา และตามมาด้วยเสียงหมาเห่าหมาหอนรับกันเป็นทอดๆหลวงพี่ที่เป็นคนนำสวดทำวัดอยู่ๆท่านก็ร้องไห้แล้วท่านก็สวดมนต์ไปด้วย ซึ่งแรกๆผมก็สงสัยว่าท่านเป็นอะไร สรุปคือหลวงพี่ท่านนี้เป็นพระบวชใหม่และเป็นเพื่อนสนิทกับนายศักดิ์นั่นเองครับ ท่านรู้อยู่แล้วว่าเสียงที่เดินอยู่รอบศาลานั้นคือใคร ตอนนั้นท่านเจ้าอาวาสก็มองมาที่หลวงพี่รูปนั้นแล้วพูดว่าโยมศักดิ์เขายังไม่ไปเกิดนะ หลังจากทำวัดเสร็จก็กรวดน้ำแผ่เมตตาให้เขาด้วยแล้วกันนะ หลวงพี่ได้ฟังก็ยิ่งสะอึกสะอื้นเข้าไปใหญ่เสียงเท้าปริศนาก็ยังคงเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่รอบศาลาแบบนั้น พร้อมกับหมาที่ยังหอนอยู่เป็นระยะ ยอมรับเลยว่าผมเริ่มขนลุกไปหมดทั้งตัว ก่อนหน้าก็ไม่เคยเจอผีมาก่อนไม่คิดว่าจะน่ากลัวขนาดนี้เลย พอหลวงพี่ท่านสวดถึงท่อนที่แผ่เมตตาเสร็จเสียงเท้าก็เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าศาลาพร้อมกับเสียงสะอื้นของผู้ชายดัง ฮือฮือ มันน่ากลัวมาก เท่าที่ผมนึกคือวิญญาณพี่ศักดิ์เขายังไม่ยอมปล่อยวางจากอะไรสักอย่างก็เลยทำให้เป็นแบบนี้ หรือคงเป็นเพราะบาปจากการฆ่าตัวตายด้วยมั้งทำให้เขาต้องอยู่ชดใช้กรรมต่อไป และกลับมาทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะหมดอายุไข หลังจากทำวัดเสร็จผมก็รีบกลับไปเก็บข้าวของที่ห้องนึกในใจว่าคงอยู่ที่วัดนี้ต่อไปไม่ได้แล้วมั้ง จากคนที่ไม่ค่อยกลัวพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เก็บของเสร็จผมก็กราบลาท่านเจ้าอาวาสแล้วเดินทางขึ้นเครื่องบินกลับไทยเลย เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับ